ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงและขออนุญาตกราบเรียนท่านผู้มีเกียรติญาติมิตรที่เคารพทุกท่านที่เดินทางมาร่วมให้เกียรติฟังพระสงฆ์สวดพระพิธรรมบำเพ็ญกุศลศพคุณแม่ดีคุณสามารถในคืนวันนี้ซึ่งเป็นคืนที่สองของการตั้งศพบำเพ็ญกุศลนะครับกระผมในนามตัวแทนเจ้าภาพซึ่งประกอบด้วยบุตรธิดาเขยสะใภ้พร้อมลูกหลานญาติพี่น้องผู้วายชนกราบขอบคุณท่านผู้มีเกียรติญาติมิตรที่เคารพที่เดินทางมาร่วมให้เกียรติเมื่อวานนี้ก็พิธีรดน้ำศพเมื่อเวลา 15 นาฬิกาและเมื่อคืนนี้เป็นคืนแรกสำหรับการสวดพระพิธรรมได้รับเกียรติจากทุกท่านและในคืนวันนี้หลายท่านเดินทางมาร่วมให้เกียรติเจ้าภาพกราบขอบคุณนะครับและช่วงนี้โควิด -19 ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางไว้ณโอกาสนี้ขณะนี้ก็ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดหัวกระสังสู่อาสน์ด้วยความเคารพณโอกาสนี้ครับ พระคุณเจ้า7รูปจากวัดหัวกระสังสู่อาสน์ เรียบร้อยแล้วนะครับคณะเจ้าภาพโดยท่านผอ.ทวีเปรมปรีดีและครอบครัวให้เกียรติเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในคืนวันนี้ก็มาพร้อมแล้วตลอดจนท่านผู้มีเกียรติญาติมิตรที่เคารพที่ได้รับทราบข่าวการเสียชีวิตของคุณแม่ดีคุณสามารถท่านก็เดินทางมาร่วมให้เกียรติกันมากมายณโอกาสนี้เพื่อเป็นเกียรติกับเจ้าภาพและผู้วายชนขอเรียนเชิญท่านผอ.ทวีเปรมปรีดีอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าเกวียนสายอุทิศเจ้าภาพคืนนี้ได้ให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยหน้าที่บูชาพระพุทธเรียนเชิญท่านณโอกาสนี้ครับ คณะเจ้าภาพกราบขอบคุณท่านผอ.ทวีเปรมปรีดีอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าเกวียนสายอุทิศในนามเจ้าภาพคืนนี้ไว้ณโอกาสนี้ครับ ลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพเรียนเชิญคุณชาตรีผาวันดีอดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลเขาหินซ้อนได้ให้เกียรติจุดธูปเทียนหน้าที่บูชาพระธรรมเรียนเชิญณโอกาสนี้ครับ เจ้าภาพขอบคุณคุณชาตรีผาวันดีนะครับในนามตัวแทนท่านผู้มีเกียรติค่ำคืนนี้ไว้ณโอกาสนี้ ลำดับต่อไปเจ้าภาพเรียนเชิญคุณสุรพงษ์โอสถานนท์ให้เกียรติจุดธูปหน้าที่ตั้งศพคุณแม่ดีคุณสามารถเรียนเชิญท่านณโอกาสนี้ครับ เรียนเชิญคณะเจ้าภาพท่านผู้มีเกียรติญาติพี่น้องที่เคารพทุกท่านที่เดินทางมาร่วมให้เกียรติในค่ำคืนนี้ได้ตั้งใจประนมมือกราบพระตั้งนะโมบูชาพระรับศีลและร่วมรับฟังพระสงฆ์สวดพระพิธรรมบำเพ็ญกุศลศพคุณแม่ดีคุณสามารถโดยพร้อมเพรียงกันเรียนเชิญทุกท่านตั้งนะโมพร้อมกันครับโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉาปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยาเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
สีเรนะสุขติงยันต
สิาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิสุ ทะเย
สาธุ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัส
สะสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปาลามนังวาสารัมมนังวายา มาลามนังวา ยังยังวา โห ติเยวาปนาตาสมิงสมาเย อัญเย ปิอาทิปติจะสมุปป ขันธาโลปะขันโท เวทนา ขันโท สัญญาขันโท สังขา คตปัจจุปันนังอา ชาตังอุมังวาเห นังวาปเนตังวายะทุเล วาสเหตวา อภิสาคิปิตวา อายังอุจติโลปะขันโท อสังขโห สังขหิเตขหิเตนะอสังขหิตังสัมปโย โค วิปโย โค สัมปโย นะสัมปโย ตังอสังขหิตังยาติตาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคลปัญญาติกิตาวัตยวิมุตโต อาสวยวิมุตโต กุปธรรมโมอกุปธรรมโมคาโพ อนุราคนาคาโพ ปุถุชโน โคต ภูพายุโน อาคาภาคมโนนิยโตอนิยโต ปฏิปันนโก อุปลาปฏิสาจิกาทปรมาเทนาติอามา จิกาทปรมาเท นาตินาโล อุปลาปฏิสัจจิกาทปรมาเทนะเตนะวัตเล วะตา บุคโล อุปลาปฏิสัจจิกาทปรมาเท นาติเมชา เก เตกุศลมูลาเยวาปนากุศลมูลาสัพเพเต กุศลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนากุศลมูเลนะเอกมูลา จุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจชาตปัจจโย อัญญมัญญปัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหาร ปัจจโยสัมปโยตปัจจโย วิปโยตปัจจโยปัจจโย วิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโม สุวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโม สุโข
จากท่านผอ.ทวีเปรมปรีดีอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าเกวียนไสอุทิศพร้อมครอบครัวเป็นเจ้าภาพณโอกาสนี้เรียนเชิญคณะเจ้าภาพยกพานจตุปัจจัยและเรียนเชิญทุกท่านที่มาร่วมงานได้ตั้งใจประนมมือ ตั้งนะโมสามจบน้อมกล่าวคำถวายจตุปัจจัยแด่พระคุณเจ้าน้อมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหังโหตุ ทุติยามปี สุทินังวะตะเมธานัง อาสวะกยวหังยามปี สุทินังวะตะเมธานัง จตุปัจจยทานัง ทานะปริสุทธัง อาสวะกยวะโหตุ
โห
ครับลำดับต่อไปจะเรียนเชิญตัวแทนเจ้าภาพคุณลั่นทมบุญประเสริฐ รูปที่สองเรียนเชิญคุณอุ่นเรือนบุญประเสริฐ รูปที่สามเรียนเชิญคุณสุวพีพจนานุภาพ รูปที่สี่เรียนเชิญคุณเปรมจิต เปรมปรีดี รูปที่ห้าเรียนเชิญคุณสมศรีผาวันดี รูปที่หกเรียนนางสาวพัฒมนบุญประเสริฐและรูปที่เจ็ดเรียนเชิญคุณวิชัยกิติเรืองเกียรตินะครับเจ็ดท่านน้อมประเคนจตุปัจจัยหน้าอาสน์สงฆ์ณโอกาสนี้ครับ ครู่นะครับเพื่อช่างภาพจะได้บันทึกภาพที่ทุกท่านกรุณาให้เกียรติในคืนวันนี้ ทุกท่านที่นั่งอยู่ด้านนอกเดี๋ยวประนมมือไว้นะครับรอตัวแทนประเคนจะได้สาธุพร้อมกันทุกท่านประนมมือเจ็ดท่านพร้อมแล้วประเคนครับ สาธุนะครับขออำนาจบุญกุศลครั้งนี้จงได้โปรดดลบันดาลนำดวงวิญญาณคุณแม่ดีคุณสามารถล่องลอยสู่สวงสวรรค์มีความสุขทุกชาติไปด้วยเทอญ นะครับจับที่กรวดน้ำน้อมรับพรจากพระคุณเจ้าร่วมอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้วายชน เรียนเชิญทุกท่าน
นังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปรินติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสยุโกภวะอภิวาทนาสิ ลิสธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขั ง ภาลา บุเพกตมโนสารังนาหิโร นังวาโส โก วนามา ทายาเอ วังปิ ทันติยาจะโย ติตาทิ คารา ตังหิตายาสถานะโส จะ ยังนิทัสสิโต เป็นลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว นัสทธาโส ขันตุสัพพเทวตา สัพพทาภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคาเว นัสทธาโส ทิ ภ วันตุเต
อีกครั้งโดยพร้อมเพรียงกันเรียนเชิญครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ คุณหมอจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองว่าจะมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะครับเข็มที่2จะของเรา
สามารถบูสต์เข็ม 3 เข็ม 4 เข็ม 5 ได้เลยค่ะ
อ๋อโควิด -19 นะครับเข็ม2 3 4 5 มาได้เลยนะครับก็นำเรียนเชิญทุกท่าน 8:30 น.เป็นต้นไปวันพรุ่งนี้ที่วัดหัวกระสังส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองว่าเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ช่วงนี้เจ้าภาพจัดเป็นอาหารว่างใส่ถุงฝากทุกท่านกลับไปทานที่บ้านเพื่อความปลอดภัยจากโควิด -19 เรียนเชิญทุกท่านให้เกียรติอีก3คืนเรียนเชิญนะครับฟังพระสงฆ์สวดพระพิธรรมร่วมกัน จันทร์ที่ 27 ประชุมเพลิงศพคุณแม่ดีคุณสามารถจึงขอกราบเรียนและเรียนเชิญสนทนาปราศัยกันตามอัธยาศัยขาดตกบกพร่องประการใดเจ้าภาพกราบอภัยณโอกาสนี้ วีเปรมปรีดีอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าเกวียนสายอุทิศพร้อมครอบครัวที่ให้เกียรติเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาขอบคุณท่านกำนันสมบัติจันทันมาพิทักษ์กำนันตำบลบ้านซ่องที่ให้เกียรติขอบคุณคุณสมบัติผาวันดีจากเอ็มกาเมนและทุกท่านที่มาให้เกียรติในค่ำคืนนี้การต้อนรับสิ่งหนึ่งประการใดขาดตกบกพร่องต้องกราบอภัยไว้ณโอกาสนี้ วันนี้เจ้าภาพก็ด้วยภาวะโควิดก็จัดเป็นอาหารว่างใส่ถุงฝากทุกท่านไปรับประทานกันที่บ้านนะครับเพื่อความปลอดภัยจากโควิดก็เรียนเชิญทุกท่านให้เกียรติรับอาหารว่างจากทางเจ้าภาพด้วยทุกท่านนะครับ และก็การสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลศพจะดำเนินต่อไปอีก3คืนคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์และคืนวันอาทิตย์เวลา 20 นาฬิกาสวดพระอภิธรรมวันจันทร์ที่ 27 มิถุนายน 2565 ประชุมเพลิงศพคุณแม่ดีคุณสามารถเวลา 15 นาฬิกากราบอภัยงดรับซองช่วยงานทุกท่านตั้งอกตั้งใจมาร่วมงานเจ้าภาพกราบขอบคุณไว้เป็นอย่างสูงและท่านที่จะเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเจ้าภาพไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนนอกจากอาหารว่างและคำว่ากราบขอบคุณเป็นอย่างสูง ครับเดี๋ยวเรียนเชิญคณะเจ้าภาพและท่านใดที่จะบันทึกภาพหน้าที่ตั้งศพคุณแม่ดีคุณสามารถเรียนเชิญเลยนะครับ และก็ต้องขออนุญาตเจ้าภาพประชาสัมพันธ์